สวัสดีครับ มาพบกับป๋องแป้งสมุนไพรต่อนะครับผมเมื่อกี้เพิ่งกลับมาจากป่าโคกครับไม่ได้คลิปอะไรเลยได้แค่เดินป่าเล่นนะครับผมจะพามาดูสมุนไพรที่ของคุณหมอออมก็ทำเป็น สบู่อยู่นะครับผมเป็นสมุนไพรที่ทำเงินของหมอออมมากในช่วงนี้นะครับผมคือนั่นก็คือโรทะนงแดงครับผมมาดูกันเลยครับ ว่าโรทะนงแดงจะเป็นแบบไหน นี่ครับมาเลยครับ มาเลยครับ มาดูกันครับผม นี่ครับ ไม่อยู่บ่
แม่นจ้ะ
แม่นนะครับนี่ครับผมต้นของเขา โรทะนงแดงดอกขาวนะครับแต่ว่าดอกเขาไม่มีแล้วนี่ครับนี่แหละครับเป็นสมุนไพรที่ทำเงินของหมอออมสินตอนนี้หมอออมสินไม่มานะครับแกไปดูโรงงานอยู่เพราะแกจะเปิดโรงงานแล้วสิ้นเดือนนี้แกเปิดแน่นอนครับนี่ครับมาดูกันครับ นี่ครับผมจะขุดให้ดู เป็นสมุนไพรที่ดีมากเลยนะครับผมเป็นที่หมอออมแกเอาใช้ได้ดีมากเลยเป็นทั้ง
สบู่แก้สิวแก้ฝ้า
ใช่ครับแล้วก็แก้พิษงูแมลงสัตว์กัดต่อยทุกสิ่งทุกอย่าง
จ้า
ภาคใต้เขาเอานิยมมากเลยนะครับภาคใต้เอาไปใช้นะครับผมแก้พิษงูเห่านะครับ
แมลง ครับ
ครับผม
แมลงสัตว์กัดต่อยนี้ ถ้าเราโดนต่อยก็ ใช้
ใช้ยังไงครับ
ฝนทาเลยครับ
อ๋อเหรอครับผม
ผสมกับน้ำมะนาวทาเลยครับ แมลงมุมต่อยอย่างนี้นะ
ครับผม
ทาพิษบาดแผลเลยครับแก้พิษครับ
ครับ โอ้โหขี้หินแห่ครับ นี่ครับ
นี่ต้นเล็กของเขาครับ
นี่ครับ
นี่คือพันธุ์ดอกขาวครับ เขามีสองสายพันธุ์นะครับ โลทนงแดง
โอ้โลกอยู่นะ
มีพันธุ์ดอกแดงแล้วก็พันธุ์ดอกขาวครับ ดึงได้จ้ะ
โอ้โห ดึงเลยนะครับ
ถ้ามันขาดก็เขาเกิดขึ้นมาใหม่ได้ครับ
นี่ครับหัวของเขา นี่ครับเนี่ย อู้หาน้ำล้างใส่ปะหาน้ำที่ไหนล่ะ นี่ครับ นี่นะครับผมรากของเขาครับ ถ้าเกิดใครโดนแมลงสัตว์กัดต่อยเรื่องงูนะครับผมให้อันนี้ไป เดี๋ยวก็ฝนบ่
ฝนทาเลยจ้ะ
แม่นบ่ครับเขาเรียกอะไรนะ
ผสมน้ำมะนาวก็ได้จ้ะ
ผสมน้ำมะนาวครับแล้วดื่มนะครับมันจะแก้พิษสัตว์กัดต่อยแล้วว่างูนะครับผม
ใส่ฝนทาก็ได้ฝนทา
ฝนทาใช่ภาษาฝนภาษาไทยบ่
จ้ะ
ครับโอเคนะครับผมนี่ครับผมโลทนงแดงดอกขาวนะครับนี่ครับ ครับผม ป่าเดิมครับผมที่หาสมไก่โอกครับ มาครับผมมาครับผมนี่แหละครับผมสมุนไพรที่คุณหมอออมสินแกภูมิใจมากของแกครับผม โอเคนะครับก่อนจากกันนะครับผมใครสนใจสมุนไพรตัวไหนทักมาเลยนะครับผม 0980426685 ครับป๋องแป้งสมุนไพรครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ